สวัสดีครับ ผมwinjaidee DIY ปั๊มลมนะครับผมนี่ที่ซื้อมาใช้งาน ขนาดมันเล็กไปหน่อยนะครับผมการใช้งานมันก็ไม่เพียงพอนะครับผมการปั๊มลมส่งไปให้อุปกรณ์นะครับผมมันก็ปั๊มไม่ทันนะครับผมแต่เสียงการปั๊มลมนะครับนี่มันเงียบดีนะครับผมผมเลย จะเพิ่มนะครับในปริมาณการเก็บลมนะครับเพิ่มขึ้นนะครับผมโดยการ ใช้ถังแก๊สแบบนี้นะครับผมเก็บลมเพิ่มขึ้นนะครับโดยใช้วิธี ถังนะครับนี่ครับผมถังลมถังนี้นะครับกับถังแก๊สถังนี้นะครับเดี๋ยวเชื่อมลมเข้าหากันนะครับผม โดยการทำงานนะครับผมของ pressure switch นะครับผมนี่เกจวัดแรงดันก็ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวไปหาวิธีนะครับผมต่อพ่วงระหว่างถังลมถังเล็กแบบนี้นะครับผมกับถังแก๊สนะครับผมว่าจะต่อพ่วงกันแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวไปหาวิธีกันเลย การต่อพ่วงระหว่างถังแก๊สกับถังลมนะครับผมอย่างถังแก๊สนะครับผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่า มีวาล์วตรงนี้นะครับใส่วาล์วเข้าไปต่อสายนะครับผมก็ใช้งานได้แล้วส่วนถังลมนะครับผมนี่มันก็จะมีรูอันนี้จะเป็นรูที่นำลมนะครับนี่ติดที่ปั๊มแล้วนะครับนี่เข้าไปในถังนะครับผมจะมาพ่วงตรงนี้นะครับผมนี่ต่อสามทางนะครับผมมันจะยุ่งยากนะครับผมเพราะว่ามันมีท่อที่จับแรงดันที่สวิตช์ด้วยนะครับผมนี่ก็เลยต้องไปหารูอื่นนะครับผมมันยังมีรูอื่นอีกไหมนะครับผมโดยไม่ต้องเจาะนะครับผมเดี๋ยวไปหากันนะ เจอรูแล้วนะครับนี่รูเดรนน้ำนะครับที่ที่ถังลมนะครับที่จะอยู่ด้าน ล่างนะครับผมนี่ นานๆจะเดรนน้ำสักทีนะครับผมก็เดี๋ยวใช้รูนี้นะครับมาต่อพ่วงนะครับนี่ระหว่างถังแก๊สตรงวาล์วแก๊สตรงนี้นะครับแล้วก็รูเดรนน้ำตรงนี้นะครับเดี๋ยวมีอุปกรณ์นี่เขาแถมมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาใส่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ต่อสายนะครับผมไปที่ถังแก๊สเดี๋ยวไปทำกันเลยนะ มาดูอุปกรณ์นะครับที่ถังแก๊สกันก่อนนะครับอันนี้มันก็จะเป็น วาล์วนะครับที่ที่ใช้กันปกตินะครับอันนี้มันเป็นวาล์วรีแก๊สนะครับผมทำไมมันรีแก๊สนะครับผมอ่าถ้าเวลาใช้งานนะครับถ้าแก๊สมันออกมาเร็วๆนะครับมันจะมีแผ่นยางอยู่ด้านในนะครับมันจะรีเอาไว้นะครับผมมันจะต้องนี่นะครับ ถอดออกนะครับแล้วเอาแผ่นยางด้านในที่อุดรูอยู่นะครับเอาออกก่อนนะครับผมอันนี้เราใช้งานกับลมนะครับผมไม่ได้ใช้งานกับแก๊สนะครับผมส่วนนะครับนี่อย่างตรงนี้เขาเรียกว่า แกนนะครับอ่าแล้วตัวนี้พวงมาลัยแบบนี้นะครับผมจริงๆแบบนี้อย่างเดียวก็มีนะไม่มีวาล์วแบบนี้แต่ผมมันมีแบบนี้อยู่แล้วนะครับอ่าก็เลยใช้แบบนี้ไปเลยนะครับ <laughs> ไม่ไม่ต้องไปซื้อนี่นะครับแกนกับพวงมาลัยแบบนี้ต่างหากนะครับผมเดี๋ยวนำแผ่นยางที่อยู่ในนี้นะครับผมออกมาก่อนนะ อ่านี่ถอดฝามาแล้วนะครับนี่แต่มันไม่ใช่ยางแผ่นนี้นะครับไอ้ยางแผ่นนี้มันมีหน้าที่นะครับนี่อ่าอย่างแรงดันมันผ่านนะครับผ่านปั๊บทำผ่านแรงๆนะมันมันจะมันจะดันดันตัวขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ดันตัวทำไมนะครับมาดูข้างใน อ่านี่นี่นี่นะดันตัวนะครับนี่ นี่ มันจะยกไอ้ยกแกนเล็กๆนี่นะครับยกขึ้นอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะมีเกี่ยวเกี่ยวไว้แบบนี้ เนี่ยนะฮะ มันจะยกขึ้นเพื่ออะไรนี่ครับนี่มันมียางเล็กๆนี่นี่นี่ ครับผม ยกแล้วมันก็จะไปปิดรูนะครับมันเหมือนว่าถ้า แรงดันออกแรงๆนะครับมันเหมือนว่าตัดแก๊สเหมือนกันนะตัดกันง่ายๆกันในนี่ใน ยางปิดรูอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปเอายางเล็กๆตรงนี้ออกนะครับเออมันจะได้ใช้งานเกี่ยวกับลมได้ได้ดีนะครับมันไม่ใช่แก๊สนะครับผม มาดูที่รูเดนน้ำกันนะครับ เกลียวมันจะพอดีเท่ากับที่เขาแถม นี่หัวเป่าลมมานะครับเกลียวมันจะเท่ากัน นี่นะครับแล้วมันมีโอลิงอยู่ด้วยนะครับนี่ หมุนเข้าไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะต่อ สายลมนะครับนี่ พ่วงเข้ากับถังแก๊สนะครับผม ว่ามันจะเก็บลมเพิ่มได้หรือไม่นะครับผมเดี๋ยวไปต่อสายเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปใช้งานให้ดูกัน ได้ต่อพ่วงถังแก๊สกับ ถังลมนะครับนี่เข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ด้วย สายยางแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวจะ ปั๊มลมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูที่เกจวัดกันนะครับผม เกจวัดลมนะครับเนี่ยจะขึ้นปกตินะครับเนี่ยจะขึ้น ความเร็วประมาณนี้นะครับเพราะว่า ยังไม่ได้เปิดถังแก๊สนะครับ เดี๋ยวจะเปิดถังแก๊ส นี่ สังเกตที่เสียงนะครับ ลมเข้าไปในถังแก๊สแล้วนะครับผม แล้วมาดูที่เกจวัดกันนะครับ เกจวัดจะขึ้นช้าเพราะว่าการปั๊มลมนะครับ จะต้องปั๊มลม ส่งไปนะฮะเนี่ยจาก ถังลมนะครับผมแล้วก็ส่งไปถังแก๊สด้วยนะครับผม การปั๊มลมจะนานขึ้นนะครับ สังสังเกตที่เกจเกจวัดนะครับผม นี่มันยังไม่ขึ้นนะครับผม เดี๋ยวจะ ปั๊มนะครับผม ให้ลมเต็มนะครับที่เกจวัดตรงนี้นะครับผมก็ นี่นะครับผมที่ สีแดงนะครับผมนี่แปดบาร์นะครับผม แล้วมาใช้งานนะครับผมนำลมไปใช้ การปั๊มลมนะครับผม ปั๊มลมใส่ ทั้งถังลมนะครับผมแล้วก็พ่วงไปถังแก๊สนะครับผมเมื่อได้ แรงดันที่ตั้งไว้นะครับผมอันนี้ก็ แปดบาร์นะครับแปดบาร์ประมาณเก้าบาร์นะครับผม อ่าระบบปั๊มนะครับผมก็ ตัดสวิตช์เหมือนกันนะครับผมนี่ pressure switch ก็ตัดปกตินะครับผมเดี๋ยว ไปใช้งานนะครับผมใช้ลมให้ดูกันนะครับผมว่าลมทั้งสองถังนี้นะครับผม จะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวปิดลมที่ถังแก๊สก่อนนะครับ แล้วมาดูที่เกจวัด แรงดันกันนะครับผมอันนี้จะ แรงดันจะตกเร็วมากนะครับผมเพราะว่า ปิดถังแก๊สไว้นะครับผม เดี๋ยวจะเปิด ถังแก๊สแล้วนะครับ เรามาใช้ลมกันนะครับผม ตอนนี้กำลังเสียบปลั๊กอยู่นะครับนะ เดี๋ยวใช้ลมแบบ ไม่ปั๊มนะครับผม มาเปิดวาล์วแก๊สกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จะแบ่งลมจากถังแก๊สนะครับ มามารวมกับถังลม อันนี้ไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะครับนี่ ลมกลับมาเพิ่มอีกแล้วนะครับ ใช้ลมกันต่อ โอเคนะครับผมก็ การพ่วง ถังแก๊สนะครับผมกับ ถังลมนะครับเพิ่มปริมาณ ของความจุของลมนะครับผมจะได้ ใช้งานใช้ลมนะครับผมได้นานขึ้นนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่กดติดตามเป็นกำลังใจ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ